ร่วมภาคภูมิใจในมรดกทางวัฒนธรรมที่งดงามทรงคุณค่ากับนิทรรศการชุดไทยจากราชสำนักสู่ราชนิยม เปิดโลกศิลปะอาหารที่สะท้อนอัตลักษณ์วิถีถิ่นไทยกับครูขาบสุทธิพงษ์สุริยะ ผู้เชี่ยวชาญด้านนวัตกรรมอาหารไทยร่วมสมัยเจ้าของสโลแกน Local สู่เลอค่า และจัดเต็มสมุนไพรหอมหวนชวนอร่อยกับเมนูไก่รวนโบราณ
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกร่วมกับบริษัท สามร้อยหกสิบ องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว ตราฉลากทอง และตราแม่ครัวฉลากทอง เสนอ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการวาไรตี้สี่ภาคค่ะ เราจะมาเปิดเมืองไทยให้โลกรู้ถึงพลังซอฟต์พาวเวอร์ในทุกๆมิติ ทั้งเรื่องสถานที่ท่องเที่ยวอาหารการกินศิลปวัฒนธรรม รวมทั้งแขกรับเชิญพิเศษในช่วงบุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาคด้วยค่ะ ทุกวันอาทิตย์เวลาวันหยุดพักผ่อนสบายๆแบบนี้ของท่านผู้ชมนะคะ เราจะเริ่มกันเลยกับช่วงวิถีสี่ภาค วันนี้น้องปุ๊กกี้พิธีกรสาวสวยน่ารักของเราจะพาท่านผู้ชมไปร่วมกันภาคภูมิใจในชุดไทยพระราชนิยม มรดกทางวัฒนธรรมไทยอันทรงคุณค่า ณ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม พระบรมมหาราชวังไปกันเลยค่ะ ช่วงวิถีสี่ภาค สนับสนุนโดยซอสหอยนางรมตราแม่ครัวเบลล่าเลิฟสุดๆ น้ำดื่มตราสถานีรักโลก สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ช่วยราษฎร์เสริมรัฐยืนหยัดยุติธรรม
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วิถีสี่ภาควันนี้ปุกกี้มาในชุดไทยบรมพิมานแบบจัดเต็มเลยค่ะ ที่ต้องแต่งตัวแบบนี้นะคะ เพราะมีเรื่องราวที่จะพาคุณผู้ชมไปรับความรู้เกี่ยวกับชุดไทยพระราชนิยมค่ะ ซึ่งตอนนี้เราคนไทยกำลังลุ้นให้ขึ้นเป็นมรดกโลกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ค่ะ เป็นมรดกทางวัฒนธรรมการแต่งกายของไทยที่เลอค่าสง่างามและทั่วโลกกล่าวขานค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะได้มีการจัดแสดงครบทั้ง แปด ชุดแล้ว ในนิทรรศการที่มีชื่อว่าชุดไทยจากราชสำนักสู่ราชนิยมค่ะ กับที่นี่เลยค่ะ พิพิธภัณฑ์ผ้าในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในพระบรมมหาราชวังค่ะ เข้าไปชมด้านในกันเลยค่ะ ไปค่ะ ตอนนี้เราอยู่ในห้องจัดแสดงหนึ่งค่ะคุณผู้ชม ความรู้สึกปุกกี้คือรู้สึกปลื้มปิติมากๆจริงๆค่ะ เพราะบรรยากาศภายในห้องนี้เต็มไปด้วยความสวยงามล้ำเลอค่ามากๆ นี่ถือว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตของปุกกี้เลยนะคะ และเชื่อว่าจะเป็นครั้งแรกในชีวิตของคนไทยหลายๆคนเหมือนกันค่ะ ที่จะได้มาสัมผัสกับความสวยงามของชุดไทยพระราชนิยม ครบทั้งแปดชุดแบบนี้ค่ะ และด้านหลังของปุกกี้นะคะ อยากให้ชมมากๆ เพราะเป็นความสวยงามของฉลองพระองค์ชุดไทยเรือนต้นค่ะ ชื่อชุดมาจากพระตำหนักเรือนต้นในพระราชวังดุสิตค่ะคุณผู้ชม ฉลองพระองค์ชุดไทยเรือนต้น ใช้แต่งในงานที่ไม่เป็นพิธีการ หรือในโอกาสปกติและต้องการความสบายค่ะ ชุดที่สอง ฉลองพระองค์ชุดไทยจิตรลดา ตั้งชื่อตามพระตำหนักจิตรลดารโหฐาน เป็นชุดไทยที่ใช้ในพิธีกลางวัน ใช้ในโอกาสพิเศษค่ะ ชุดที่สาม ฉลองพระองค์ชุดไทยอมรินทร์ ตั้งชื่อตามพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัย ใช้สำหรับพิธีตอนค่ำที่มีความเป็นทางการค่ะ ชุดที่สี่ ฉลองพระองค์ชุดไทยบรมพิมาน ตั้งชื่อตามพระที่นั่งบรมพิมาน ใช้สำหรับพิธีตอนค่ำ สำหรับงานพิธีเต็มยศหรือครึ่งยศค่ะ ชุดที่ห้า ฉลองพระองค์ชุดไทยดุสิต ตั้งชื่อตามพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท ใช้ในงานพระราชพิธีตอนค่ำที่กำหนดให้แต่งกายเต็มยศค่ะ ชุดที่หก ฉลองพระองค์ชุดไทยจักรี ตั้งชื่อตามพระที่นั่งจักรีมหาปราสาท ใช้สำหรับงานตอนค่ำ สวมใส่เครื่องประดับให้งดงามตามโอกาสค่ะ ชุดที่เจ็ด ฉลองพระองค์ชุดไทยศิวาลัย ตั้งชื่อตามพระที่นั่งศิวาลัย ใช้ในโอกาสพิเศษแต่งกายเต็มยศ เหมาะสำหรับเวลาที่มีอากาศค่อนข้างเย็น และชุดที่แปด ฉลองพระองค์ชุดไทยจักรพรรดิ ชื่อชุดมาจากพระที่นั่งจักรพรรดิพิมานในพระบรมมหาราชวังค่ะคุณผู้ชม ฉลองพระองค์ชุดไทยจักรพรรดิใช้ในโอกาสพิเศษที่กำหนดให้แต่งกายแบบเต็มยศเช่นกันค่ะ นับเป็นความภาคภูมิใจและความตื่นเต้นอย่างยิ่งแก่คนไทยในช่วงนี้ กับโอกาสที่ได้สัมผัสใกล้ชิดกับความวิจิตรบรรจง ในองค์ประกอบของชุดไทยพระราชนิยมทั้งแปดแบบ เรียกว่างดงามและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวทุกแบบจริงๆค่ะ นิทรรศการชุดไทยจากราชสำนักสู่ราชนิยม จะเปิดได้เข้าชมตั้งแต่วันนี้จนถึงเดือนเมษายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เลยค่ะ มาร่วมกันภาคภูมิใจในชุดไทยพระราชนิยม และร่วมกันส่งแรงใจให้ได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกไปด้วยกันนะคะคุณผู้ชม ช่วงนี้กลับไปพบกับพี่ปอเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณน้องปุกกี้มากนะคะ และตอนนี้เราจะพักกันสักครู่ ช่วงหน้าห้ามพลาด พบกับแขกรับเชิญพิเศษในช่วงบุคคลต้นแบบคนดีสีภาคค่ะ ช่วงคนดีสี่ภาค สนับสนุนโดยซอสหอยนางรมตราแม่ครัวเบลล่า love สุดๆ ผลิตภัณฑ์ตราฉลากทองมีติดครัวไว้ได้ใจทั้งครอบครัว สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ช่วยราษฎร์เสริมรัฐยืนหยัดยุติธรรม
บุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาคอาทิตย์นี้ ขอพาท่านผู้ชมมาพบกับบุคคลผู้สร้างตำนานด้านอาหารโลกท่านนี้ ในฐานะเจ้าของรางวัลออสการ์อาหารไทย ยี่สิบ รางวัล คนไทยคนเดียวในเวทีระดับโลก Gourmand Awards ประเทศฝรั่งเศส ซึ่งเป็นรางวัลที่สดุดีและเชิดชูเกียรติบุคคล ผู้มีคุณูปการในการสร้างสรรค์ผลงานด้านอาหารและการเกษตรให้เข้ากับสังคมและมวลมนุษยชาติ สำหรับผลงานแห่งความภาคภูมิใจที่ท่านได้ทุ่มเทแรงกายแรงใจมายาวนานในประเทศไทย นั่นคือการเป็นอาสาสมัครมูลนิธิโครงการหลวง ยาวนานถึง ยี่สิบเจ็ด ปีจนถึงปัจจุบัน และท่านยังเป็นหนึ่งในคนไทยไม่กี่คนที่ได้รับรางวัล Her Awards ยู เอ็น เอฟ พี เอ Thailand สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งจัดโดยกองทุนประชากรแห่งสหประชาชาติประจำประเทศไทย เพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติ และเป็นกำลังใจให้กับกลุ่มคนทำงานที่มุ่งมั่นยกระดับคุณภาพชีวิตของประชากร วันนี้ท่านจะมาเปิดหลักคิด มอบความรู้ พร้อมสร้างแรงบันดาลใจแก่ท่านผู้ชม ในการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะแห่งชีวิต โดยเฉพาะด้านอาหารและวิถีถิ่น ที่มีอัตลักษณ์ความเป็นไทยหลากหลายมิติ เพื่อก้าวไปสู่ความยั่งยืน และได้มาตรฐานสากลไปด้วยกัน เราจะไปรับฟังข้อมูลที่เป็นประโยชน์เหล่านี้กับบุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาค ผู้เชี่ยวชาญด้านการออกแบบแนวคิด และสร้างภาพลักษณ์สินค้าท้องถิ่นไทย ทั้งธุรกิจอุตสาหกรรมอาหาร ธุรกิจการเกษตร และการท่องเที่ยวชุมชนยั่งยืน ครูขาบ คุณสุทธิพงศ์สุริยะ และตอนนี้ได้เวลาพบกับบุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาคของเราในวันนี้แล้วค่ะ ตื่นเต้นมากๆเลยจะได้พบกับตัวจริงเสียงจริงของครูขาบ สุทธิพงศ์สุริยะนะคะ ซึ่งเป็นผู้ที่มีสโลแกนประจำบอกว่า Local สู่เลอค่า สวัสดีค่ะครูค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครูค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากเลยนะคะ ที่ให้เกียรติกับทางรายการปกติแล้วครูไปหลายที่มากๆเลยใช่ไหมคะ
เดินสายฮะ <laughs>
เดินสาย ตอนนี้ทำอะไรโปรเจกต์ไหนอยู่คะครู
เอ่อส่วนใหญ่ก็จะเป็นการเอ่อพัฒนาพื้นที่ของชุมชน
ค่ะ
ในมิติที่ผมถนัดที่สุดคือเรื่องของอาหารพื้นถิ่นนะครับ
ค่ะ ค่ะ มันเริ่มต้นยังไงคะว่าความชอบความหลงใหลการตกแต่งศิลปะของอาหารตรงนี้ค่ะ
เอ่อคนบางคนเกิดมาเพื่อสิ่งสิ่งนั้นเนาะ
ตอนนั้นเกิดที่ไหนคะครูคะ
เอ่อสมัยก่อนเขาเรียกว่าจังหวัดหนองคาย
ค่ะ
แต่พอตอนหลังมันมีการแยกจังหวัดเนาะ
ค่ะ
ก็เลยผมก็เลยถูกเหวี่ยงไปอยู่ที่จังหวัด บึงกาฬครับ
และตอนนั้นเด็กหนองคายคนนี้เป็นยังไงคะ
เราอยู่ที่ชายแดนเนาะผมก็ได้รู้จักอาหารอินโดจีน ก็คืออาหารไทย อาหารลาว อาหารเวียดนาม
ค่ะ
ครอบครัวของผมเนี่ยเป็นครอบครัวทำอาหาร ฉะนั้นในเรื่องของการทำอาหารเนี่ยมันอยู่ในจิตวิญญาณ พัฒนาฝึกฝีมือ แล้วก็ทำในสายงานเนี่ยมายาวนานค่อนชีวิตนะฮะ
โอ้โฮ ทำงานนะคะ อยู่เบื้องหลังของมูลนิธิโครงการหลวงด้วย
ทำงานเป็นอาสาสมัครมูลนิธิโครงการหลวง
ค่ะ
ก็ทำมายาวนานตั้งแต่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ค่ะ
จนมาถึงในหลวงรัชกาลที่สิบ เอาเรื่องของความเป็น food stylist เอาวัตถุดิบฝรั่งนะครับจากต่างประเทศเนี่ยที่โครงการหลวงปลูกได้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มาทำเป็นการเรียกว่าอาหารไทย
ค่ะ
อาหารฟิวชั่น ในมิติของการปรุง มิติที่สำคัญที่สุดคือการสื่อสารถ่ายภาพแล้วก็ออกมาเป็นในเรื่องของการออกแบบกราฟิกหนังสือ
อา ค่ะค่ะ
แล้วก็เอาไปเป็นงานงานโฆษณาต่างๆนะก็ทำให้คนได้รับรู้ว่าอ๋อวัตถุดิบโครงการหลวงเนี่ยสามารถที่จะอยู่ในครัวเรือน
ค่ะ
อยู่ใน
ค่ะ
ร้านอาหาร
ค่ะ
อยู่ในมิติของผู้ประกอบการ
การเป็นผู้เชี่ยวชาญศิลปะการตกแต่งอาหาร โดยเฉพาะสโลแกนของครูนะคะ จาก local สู่เลอค่า ตรงนี้ก็อยากให้ขยายความด้วยค่ะ
ที่บ้านก็จะมีงานเลี้ยงและมีอะไรบ่อย
อืมค่ะ
แล้วก็ผมก็ชอบปาร์ตี้
ค่ะ
เวลาผมทำอาหารชวนเพื่อนมาทาน เขาจะชอบ เขาจะชม และเขาจะถ่ายรูป มันอาจจะเป็นอาหารพื้นถิ่น แต่ทำไมการนำเสนอเป็นในมิติร่วมสมัยสวยงาม
ค่ะ
เพราะตอนนี้เรากำลังพูดเรื่องคำว่ามิติซอฟต์พาวเวอร์ มีแบรนด์ที่ได้มาตรฐานสากลในร้านอาหาร
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ผู้ประกอบการอาหาร แล้วก็บรรจุภัณฑ์อาหารทุกอย่าง
ค่ะ
ก็เลยออกมาเป็นแนวคิดคือจากท้องถิ่นเพื่อให้มันเป็นมาตรฐานระดับโลกก็คือความเป็นเลอค่า ก็คือศิลปะการออกแบบเป็นเครื่องมือหลักเข้ามาแก้ปัญหาขอบคุณนะ
เมื่อกี้ครูพูดอยู่อย่างหนึ่งว่ามิติที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ คำว่ามิติตรงนี้ตีความได้กี่ข้อคะ
คืออยากจะให้ประเทศชาติเนี่ยฮะเอ่ออย่ามองอาหารเนี่ยเป็นแค่การปรุง ควรจะมองคำว่าการสื่อสารวัฒนธรรมอาหาร
ค่ะ
ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องใหญ่มาก การสื่อสารวัฒนธรรมเนี่ยมันมันสามารถแปลงไปได้ทุกมิติและเป็นเชิงบูรณาการ
ค่ะ
และก็เป็น brand image ด้วย และก็ถ้าทำทั้งระบบได้ มันจะกลายเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงอาหารของชุมชน
ค่ะ
ขายการท่องเที่ยวหมู่บ้านเกษตรกรรม
อืม
ได้ การสื่อสารแบรนด์ด้วยความเป็น
ค่ะ
luxury ของของผลิตภัณฑ์ชุมชนด้วย
ค่ะ ค่ะ
มันจะตอบโจทย์ในทุกมิติ ถ้าใช้คำว่าการสื่อสารวัฒนธรรมอาหารนะครับ
ค่ะ โดยเฉพาะตอบโจทย์เรื่องของความยั่งยืน เอส ดี จี ด้วยนะคะที่ไหนที่ไปทำแล้วชุมชนไหนแล้วประทับใจมากเลยค่ะ
ถูกต้อง โอ้หลายที่นะฮะเมื่อปีที่แล้วเนี่ย
ค่ะ
ผมไปทำอาหารพื้นถิ่น
ค่ะ
ให้จังหวัดสกลนครเนาะ
สกลนครนี้พื้นถิ่นเขาคืออะไรคะครูคะ
อาหารที่เป็นดำๆอ่ะ ไก่ดำ
อืม
นะฮะ
ค่ะ
หมูดำ
อ๋อ
อะไรเงี้ยมันมีห้าดำทำยังไงก็ได้ครับอาหารทุกมิตินะครับแต่ต้องเอาศิลปะนะไปไปเชื่อมแล้วก็เอาเรื่องวัฒนธรรมเข้าไปจัดการยกตัวอย่างพูดถึงสกลนครคือผ้าครามเนาะ
อืม ค่ะ
ก็ผ้าสีนี้แหละครับ
อ๋อ
ก็เอามาแก้โจทย์ในการทำเรื่องของ prop ทำเรื่องสไตล์
ค่ะค่ะ
ก็ทำให้หนังสือของอาหารพื้นถิ่นจังหวัดสกลนครน่ะได้รางวัล Design of the World ที่หนึ่งของโลกครับ
โอ้โฮ
ล่าสุดเนี่ยผมได้ทำอาหารของประเทศไทยส่งไปประกวดเวทีออสการ์อาหารโลกอาหารพื้นถิ่น
อืม
อาหารไทย
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์สินค้านะครับสามรายการเนี่ยไปประกวดเวทีออสการ์อาหารโลกกูมองอวอร์ด
ค่ะ
ก็ได้ชนะเลิศรางวัลที่หนึ่งของโลกนะฮะ
โอ้โฮ
ครับถึงหกรางวัลและก็มากที่สุดของเวทีนี้ด้วย
หลักคิดของครูในการที่ทำแล้วก็ประสบความสำเร็จได้รางวัลระดับโลก ครูคิดอะไรอะคะ
ธรรมะธรรมชาติธรรมดา
โอ
สามแก่นฉากหลังคือความงามที่เป็นอมตะเอาธรรมะเข้ามาใช้ในงานธรรมชาติทุกอย่างที่เราทำเนี่ย
้ ค่ะ
เราเราเน้นเรื่องของความเป็นวัตถุดิบธรรมชาติ
ค่ะ
แล้วก็นำเสนอธรรมดาคือเอาที่แบบคนกินได้ง่ายๆแต่ทำให้มันดูมาตรฐานสากลเอาสามแก่นนี้นะครับ
อืม
ในการไปช่วยผู้ประกอบการทุกที่ในที่สุดของความเป็นมนุษย์นะ
ค่ะ
ต้องการอยู่แค่นี้เอง
ค่ะ
นะครับต้องการความสงบความเรียบง่ายแล้วก็ต้องการความงามในชีวิตนะฮะซึ่งบ้านเราจะมีสินค้าผลิตภัณฑ์อาหารโอท็อปเยอะมาก
อา เยอะมากค่ะ
ประเด็นคือเราจะทำให้สินค้าของเราเนี่ยมีรสนิยมได้อย่างไรการออกแบบร้านอาหารนะครับการออกแบบ
อืม
interior
อืม
การออกแบบเมนูแล้วก็เครื่องแต่งกายเมื่อเอามาวางรวมกันแล้วเนี่ยมันต้องเป็น
ค่ะ
mood and tone เดียวกัน
จะมีวิธีการนำเสนอแต่ละภาคยังไงคะครูขา
ยกตัวอย่างเอาเป็นว่าภาคเหนือเวลามองภาคเหนือมันก็จะออกมาเป็นเขียวๆธรรมชาติเยอะๆฉะนั้น
อ๋อ อ๋อสิภาคเหนือนี่ต้องเขียวเหรอคะ
เขียวๆเพราะป่าไม้เยอะ
อา ร้านอาหารที่อยู่ภาคเหนือนะคะเปลี่ยนจานด่วน
นะฮะ
<chuckles> ถึงขนาดนั้นเลยไหมคะครูขา
อ่ะ ถ้าเป็นไปได้จะดีฮะภาคใต้มิติภูมิภาคมันก็จะออกมาเป็นทะเลทะเล
<chuckles> โอ้ใช่ค่ะ
ทะเลทะเลก็ก็ถ้วยจานก็ควรจะเป็น
นี่ไงคะ สีนี้เลย <chuckles> ค่ะโทนนี้
สีอย่างนี้เลยฮะสีน้ำเงินอะไรเงี้ยถ้ามองไปที่มิติทางภาคอีสาน
ค่ะ
อีสานก็จะเป็นแบบหินหินน้ำตาลน้ำตาลสีดินสีอะไรเงี้ย
อ๋อสีดินค่ะ
ก็ควรจะเป็นชามสีออกน้ำตาล
อ้อ
เข้มๆและในความเป็นภาคกลางมันมีความหลากหลายหลากหลายคือสามารถที่จะเอาอะไรมาใส่แล้วมันสามารถที่จะวาวได้ก็คือใช้ภาชนะโทนสีเทามันยังอยู่ด้วยตัวมันเอง
ค่ะ อามี อย่างชามต้มยำกุ้ง
ครับ
นะคะ สีเทาๆดำๆเหมือนที่เสื้ออาจารย์ก็คือแบบมันก็ขับขึ้นมาได้เพราะว่าต้มยำกุ้งสีส้ม
ก็ก็ถ้าเป็นสีส้ม อ่าก็เจอเทาเจอเทามันก็
ใช่ค่ะ โอ้โฮ
ก็โดดเด่นขึ้นมา ฉะนั้นในการจะทำแบรนด์หรือผลิตภัณฑ์อาหารเนี่ยซอฟต์พาวเวอร์ไปได้รางวัลออสการ์อาหารโลกเนี่ย
ค่ะ
มันไม่ได้มองมิติคือการปรุง แต่มองในเรื่องของความร่วมสมัย
ค่ะ ค่ะ
มองในเรื่องของทุนวัฒนธรรม
ค่ะ
มองในเรื่องของการสืบสานรักษาต่อยอดที่เป็นความเป็นดีไซน์มาตรฐานสากลเข้ามาจับมันนะ
ค่ะ สิ่งที่ครูกำลังทำอยู่ หรือว่าเป็นแบบความฝันเลย ครูอยากทำอะไรคะ
ทำต้นแบบเกษตรดีไซน์เพื่อการท่องเที่ยว
ค่ะ
เพราะทุกวันนี้เราทำงานการพัฒนาชุมชนอะไรก็ตามให้ผลิตของอยู่ในพื้นที่แต่ว่าเสร็จแล้วต้องเอาของเนี่ยออกนอกพื้นที่ไปขายตามงานแฟร์ต่างๆ
อืม ค่ะ
ซึ่งอันนี้ตอบโจทย์ ความยั่งยืนไม่ได้ ความยั่งยืนคือมันต้องเอานักท่องเที่ยวมาในพื้นที่ สามร้อยหกสิบห้า วัน
ใช
คำถามคือทำได้ไหม
่
ทำได้ อย่างยกเคสที่ผมทำนะฮะ ผมไปทำ แหล่งท่องเที่ยวชุมชนที่ชื่อว่าพิพิธภัณฑ์ชุมชนมีชีวิตจังหวัดบึงกาฬ
อาค่ะ
นะครับ ที่เรียกว่าศูนย์สร้างแรงบันดาลใจจาก Local สู่เลอค่าเป็นบ้านไม้ธรรมดา
โอ้โฮ
เอาการออกแบบไปแก้โจทย์ก็กลายเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวเกษตรกรรมมูลค่าสูงนะฮะ แล้วก็มีชาวต่างชาติมาเยอะมาก
อืม ค่ะ
คำถามคือมันควรจะมีรัฐนะครับเข้ามาดูแล้วก็ถอดบทเรียนเพื่อจะไปขยายไปพื้นที่อื่นๆต่อไป ผมอยากเห็นมิตินี้เกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับ
ค่ะ โอ้โฮ มีอะไรอยากจะบอกคนไทยทั้งประเทศเลยค่ะ ให้มีความภาคภูมิใจในอาหารไทยพื้นถิ่นของเราค่ะ
โชคดีที่สุดนะฮะ เพราะประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่เรียกว่ามีราชธานีนะฮะ ในเรื่องของความเป็นอาหารชาววัง
ค่ะ
อาหารพื้นถิ่นช่วยกันนะครับ เอ่อ เผยแพร่วัฒนธรรมอาหารในมิติที่เรียกว่าอาหารคือการทูตเผยแพร่วัฒนธรรมความเป็นมิติซอฟต์พาวเวอร์เพื่อที่ทำให้อาหารเนี่ยเปลี่ยนโลกอาหารสร้างชาติ เพราะว่ามันเป็นปัจจัยขั้นพื้นฐานของของคนเรานะครับ
สุดยอดมาก ๆ เลยค่ะ ประสบความสำเร็จในการทำงานเยอะมาก ๆ เลยนะคะ มาถึงวันนี้ค่ะ คุณสุทธิพงษ์ สุริยะ ให้คำนิยามตัวเองว่าอะไรค่ะ
จาก Local สู่เลอค่า อันนี้เป็นอมตะเลยนะฮะ แต่สิ่งที่สำคัญเกิดมาได้เราโชคดีแล้ว แต่ถ้าเราสามารถที่จะสร้างตำนาน
อื้อฮือ
หรือประวัติศาสตร์ คนจารึกชื่อเราเมื่อเราไม่อยู่ อันนี้มันน่าสนใจ เราควรจะต้องมองโลกนะ
ค่ะ
มากกว่าตัวเอง และก็วันหนึ่งเรามีศักยภาพอะไรที่เรียกว่าเก่ง เราดึงตรงนั้นมา มาทำกับมัน
ค่ะ
และมันก็จะกลายเป็นตำนานและประวัติศาสตร์ของเรานะครับ
และวันนี้ครูขาบของเราค่ะ คุณสุทธิพงศ์สุริยะสร้างตำนานแล้วนะคะ เรื่องของศิลปะการตกแต่งอาหารไทยที่ดังไปก้องโลกเลยค่ะ จากสโลแกน Local สู่เลอค่า ขอบพระคุณครูมากค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
และทางรายการวาไรตี้สี่ภาคมีกระเช้าจากใจตราแม่ครัว ตราฉลากทอง และตราแม่ครัวฉลากทอง ตราแม่ครัวอร่อยชัวร์ทั่วไทย ร่วมสนับสนุนส่งเสริมคนทำความดีเพื่อประเทศชาติของเรานะคะ วันนี้ขอมอบให้กับคุณครูขาบสุทธิพงศ์สุริยะค่ะ ขอบพระคุณครูค่ะ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ โอ้เห็นผลิตภัณฑ์นี้แล้ว
ค่ะ
ต้องเอาไปทำอาหารเย็นนี้เลยฮะ
โอ้โหเมนูอะไรดีคะ
นะครับ โดยเฉพาะอันนี้ฮะตัวซอสหอยนางรมนะฮะ ผมชอบทำอาหารเวียดนาม
ค่ะ อ๋อค่ะ
ฮะก็เอามาทำอาหารได้หลายเมนูเลย
อาและนี่คือบุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาค
นะครับ
ผู้เชี่ยวชาญด้านการออกแบบแนวคิด และสร้างภาพลักษณ์สินค้าท้องถิ่นไทย ทั้งธุรกิจอุตสาหกรรมอาหาร ธุรกิจการเกษตร และการท่องเที่ยวชุมชนยั่งยืน ครูขาบ คุณสุทธิพงศ์สุริยะ
กลับเข้าสู่วาไรตี้สี่ภาคอีกช่วงค่ะ และตอนนี้ก็ถึงเวลาอิ่มอร่อยได้ประโยชน์แล้ว กับเมนูที่เราสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปในช่วงเมนูสี่ภาคค่ะ ช่วงเมนูสี่ภาค สนับสนุนโดยซอสหอยนางรมตราแม่ครัวเบลล่า love สุดๆ ซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราแม่ครัวฉลากทองจริงใจได้ใจยาวนาน น้ำดื่มตราสถานีรักโลก
เมนูสี่ภาควันนี้ขอเสิร์ฟความหอมกลิ่นฟุ้งไปทั่วครัวกับสมุนไพรไทยและมากไปด้วยรสชาติความเป็นไทยหนึ่งในเมนูเด็ดที่มาถึงร้านเรือนจันแหลมต้องสั่งกับเมนูไก่รวนโบราณ สาธิตโดยร้านเรือนจันแหลม ส่วนประกอบมีดังนี้มาเริ่มความหอมของเมนูนี้ด้วยการผัดสมุนไพรอย่างข่าตะไคร้ใบมะกรูดเพื่อให้ส่งกลิ่นหอมเปิดต่อมรับกลิ่นของเมนูนี้กันค่ะจากนั้นก็นำไก่ลงมารวนพร้อมกับน้ำซุปไก่พริกป่นน้ำมะนาวรสชาติแสนอร่อยกลมกล่อมของเมนูนี้จะขาดไม่ได้เลยก็ต้องปรุงด้วยซอสหอยนางรมตราแม่ครัวซึ่งทางร้านแอบกระซิบว่าต้องมีติดครัวขาดไม่ได้เลยจริงๆนะคะเพราะทำเมนูไหนก็รสเข้มข้นและกลมกล่อมขั้นสุดค่ะ ส่วนคำว่าโบราณในที่นี้ไม่ได้หมายถึงแค่อาหารเก่าแก่ แต่หมายถึงรสชาติที่สะท้อนวิถีไทยสมัยก่อน เช่น การใช้วัตถุดิบพื้นบ้าน กลิ่นหอมของเครื่องสมุนไพรจากครัวไทยแท้นำมารวมกันจึงได้เป็นเมนูไก่รวนโบราณ ซึ่งหมายถึงอาหารที่ใช้ไก่มาปรุงแบบรวน ด้วยเครื่องปรุงไทยโบราณ และรสชาติแบบดั้งเดิมนั่นเองค่ะ เมนูนี้ตรงกับคอนเซปต์ที่ว่าอาหารเป็นยาได้อย่างดีค่ะและนอกจากความอร่อยแล้ว เมนูไก่รวนโบราณของร้านนี้ยังรสชาติเหมือนกับเมนูต้มยำน้ำ แต่เสิร์ฟมาในแบบฉบับแห้ง ที่ไม่เหมือนร้านไหนจริงๆเลยค่ะ และนี่คือเมนูไก่รวนโบราณที่ทำให้ได้สัมผัสอาหารพื้นบ้านไทยโบราณ ยืนยันความอร่อยจากร้านเรือนจันแหลม ตั้งอยู่ที่ สิบห้า ซอยสบายใจ แขวงสามเสนนอก เขตห้วยขวาง กรุงเทพมหานครค่ะขอขอบคุณ ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว ตราฉลากทอง และตราแม่ครัวฉลากทอง
และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวดีๆหลากหลายในเมืองไทยที่วาไรตี้สี่ภาคนำมาฝากท่านผู้ชมนะคะ ย้ำกันอีกครั้งค่ะ ท่านผู้ชมสามารถรับชมรายการย้อนหลังได้ทาง Facebook และ YouTube Channel สถานีรักโลก วันนี้ขอขอบพระคุณผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว ตราฉลากทอง และตราแม่ครัวฉลากทอง อาทิตย์หน้า สิบเอ็ดนาฬิกาห้านาทีทางช่อง ห้า กฎหมายเลข ห้า เราจะกลับมารวมพลังรักความเป็นไทย อนุรักษ์มรดกอันล้ำค่าไว้ให้ลูกหลานสืบไปใน วาไรตี้สี่ภาค สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ